สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเด้อมากิน ขนมจีนกับตำตำแตงใส่ปลาแซลมอนจ้ะ เดี๋ยวนี้แย่เริ่มกินดิบแล้วเด้อ มาเด้อเพื่อนๆมาเด้อ เห็นปะ ชีวิตประจำวันยายแอด บ่มีผักจ้ะ บ่แม่นบ่มียายแอดบ่ซื้อนี่แหละ ว่า ซื้อมามันก็บางเที่ยก็กินบ่หมด พอพ่อใหญ่เป็นเนี่ยปลาแซลมอน ยายจะออกจากบ้านมาเนี่ยสองทุ่มครึ่ง ไปเก็บเอาแสงอาทิตย์ ไปอีกมุมหนึ่งของทะเล เดี๋ยวอาทิตย์หน้าบ่มีแดดเพื่อนๆฝนตก อาทิตย์หน้าฝนตกจ้ะ ระวังเด้อเพื่อนๆบ้านเฮากับ พายุ หลายประเทศเขาระวังพายุอ่ะเพื่อนๆ ไปได้มั้ง มันมาแบบเป็นอาทิตย์เด้อเพื่อนๆบ้านเฮา แต่ยุโรปมันธรรมดาเป็นเดือน หน้าฝนอ่ะเป็นเดือนเป็นสองเดือนติดกันบ่เป็นหยังกะ ไฟดับไฟหยังเพราะว่าเขาปั่นไฟมาจากทะเลน่ะ มันบ่เคยไฟดับนะพายุเนี่ย แต่บ้านเฮามันสิเกิดเอปริตไฟดับไฟฟ้าบ่มีไฟนะเป็นอาทิตย์หลายๆแต่เพราะมันเฟื่อนมันฝนลมพายุเข้าจังซี่แหม โลกก็โลกก็เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเลวร้ายหมดเนาะ มันมันมันหวานหวานเนาะ กินสามที่เที่ยวแล้วจ้ะปลาแซลมอนดิบ แซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆ เจ้าก็กินดิบอยู่แต่ว่า กินบ่ได้หลายพวกเนื้อนะ ขนมจีนลวกอะ อยู่ไหนบ่มีหรอกอะ สองมือเลย พ่อใหญ่กินไก่ ซื้อไก่ให้ครึ่งหนึ่งซื้อเป็นโตกินบ่หมดถิ่มซื่อๆจ้ะแย่บ่ฮอด อืม ถ้ากินนั่นน่ะ กินนั่นแบบอันกินเล่น กินได้จ้ะไก่ ใช่แต่มากินเป็นกับยังเสียไหม กับข้าวกับหยังบ่ได้จ้ะ กินบ่หมดดอกโตหนึ่งทิมจุดเทียซื้อมาเป็นโตทิม ชนิดสิซื้อเป็นเปียงอีกินเป็นน่องจังซั่น เป็นน่อง ก็ยังกินบ่หมดเนาะเพื่อนๆ ปลาแซลมอนจ้ะ อย่าลืมเอาส้มมา เอาแบบนี้รส ปลาแซลมอน ปลาปลาแซลมอนเดี๋ยวจะว่าแย่บอกคอยอีกเนาะ แกก็เพ้อบอกคอย พอแห้งพ่อใหญ่ก็ว่าคอยทะเลาะกัน เธอทะเลาะกับโทรศัพท์อีกเด้เพิ่นว่า เพิ่นบ่เข้าใจไหม พ่อใหญ่ข่อยบ่เข้าใจ ว่าข่อยเฮ็ดอีหยังอยู่น่ะ บอกว่าข่อยเฮ็ด YouTube พอแบ่งเงินกับเขาแน่เนาะ ก็ซื้อมาสี่ปอนด์จ้ะปลาแซลมอน น้อยๆจ้ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นเพื่อนโหเรื่อง หวานหนาไปหน่อยหนึ่งเนาะ หวานหนาไปหน่อยหนึ่งเป็นเพื่อน แต่ยายก็สิเล่มให้จนหมดละ เครื่องถุงเพื่อนเครื่องถุง เผ็ดเพื่อนเพื่อน นั่งเบิ่งล่ะ ถ้าเป็นเด็กน้อยเขาก็กินเอากินเอาเนาะ ตื่นแต่เช้าโพดเฮ็ดงานตอนเช้า หกโมงไหมเพื่อนๆ คันว่าบ่เอาลูกค้าหกโมงเจ็ดโมงก็ เขาสิฟ้าวไปเฮ็ดงานจ้ะ และแอร์ก็เลยจำเป็นต้องตื่น ตื่นมาบ่ได้กินหยังดอกอย่ะ กาแฟถ้วยเดียวจ้ะ หมดมื้อ คือบ่แม่นเบิดมื้อน่ะเพื่อนๆแปดโมงคนหนึ่งแล้วก็ เก้าโมงครึ่ง แล้วก็สิบโมงครึ่ง คนที่สามแบบ คือมันกินย่านมันเลอะใส่เขาออกไหมก็เลยบ่กิน ปล่อยมันแล้วก็ค่อยกินเที่ยเดียว ว่าแล้วพอแย่ก็บ่กิน อดไปอดมาแบบนี้มันกินบ่ได้ หนึ่งกินเวลาเดียว อืมห้าโมงครึ่ง มันเผ็ดโพดเพื่อนๆ กินบ่หมด เอ้ยเผ็ด กินบลูเบอร์รี่เด้อ
Person between the middle offer and the low. But I kind of see you don't want the grief.
อืม ให้มันเท่าเผ็ด หมู่เพิ่นไปเจ็บ สนุกได้เงินเนาะ มะเขือเทศ ของที่ยายชอบ ล้างแล้วพี่น้อง อืม บ่อยากกินให้มันซื่น ยายเล่นเกมจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง บางเที่ยก็ ตื่นขึ้นมาเห็นนั่นเปิดโทรศัพท์เห็นนั่นเขาไลฟ์สด ต้องดันไปเบิ่งให้เขาอีกเด้ตีสี่ตีห้า แล้วมันสิตื่นไหวยังไงล่ะเพื่อนๆ
Yeah, well, well, the other way of looking at it, which of those is the highest, isn't it? Yeah, clavicle's collarbone, sternum's the breastbone, mandible's lower jaw, so I'm flapping at the moment, and sacrum's down in the lower back area. Very lower back.
เศร้าจ้อย อันเพื่อนๆ อัน พายุเข้าสิบหกจังหวัดเนาะ เห็นเขาประกาศ หอบเข้าหอบของ ขึ้นเทิงๆหอบของหนีเด้อจ้ะเพื่อนๆ ก็เสื้อเขาเนี่ยเนาะทุกปีมันก็เป็นมาทุกปีเนาะเสื้อเขาก็ดีคือกันเนาะเพื่อนๆเนาะ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ กับบักตองแรง บักตองแรง อืม อะไร
Never share a colour. A four, B six, C eight.
ยายสิเลือกแต่อัน ผลไม้ที่ยายชอบกินเนาะ ทางยายอื่นบ่บ่บ่ บ่ชอบกินสิบ่เลือกมาจ้ะมื้อนี้บ่มีเชอไอ้ ไอ้เชอรี่ มีเป็นบางมื้อ แอปเปิลกินดู จะต้องปอก กัดกินแค่เล็กน้อยบ่ได้ปอกเปลือกออก กัดทีละน้อย กัดหลายแบบ
That's what we do the bluffs to set up the truths. Yeah, it's called the four colour theorem. It's the, the
อันนี้มันเหนียวมือเด้เพื่อนๆเหนียวมือ
You have blue, yellow, green. If you do it right, you should never need another colour.
ถ้าเบิ่งแย่สิอัน
Sorry, that doesn't help us at all.
อันไปอัน
Entire area has turned red, which means I'm sorry, but uh, give my regards to the wife uh, and uh, no doubt get some more
กินเผ็ดกินเผ็ด
You haven't got. You gave the chase.
มันก็เลยเลอะ
Cheers, Dave. Great to see you, mate.
ไปอันทายเอาตะเวน ตอนนี้จะแจ้เสร็จไปถ่ายเอาซุมื้อ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สิบ่มีเดี๋ยวก็สิ้นเดือนนี้เดือนหน้าก็บ่มีแล้วจ้ะอีกหลายเดือน ปีหน้าพุ่นล่ะจั่งค่อยสิพ้อตะเวนอีกเนาะ บ่มีเด้เพื่อนๆบ่มีแบบแบบซุมื้อมันบ่มีแบบซุเดือนเด้เพื่อนๆบ่มีแบบเป็นปีเด้อ มีแต่ช่วงนี้แหละ ถ้าผู้ใดมีเวลาไปถ่ายก็ไปถ่ายเอาแต่บางคนเขานอนแล้วเนาะสี่ทุ่มห้าทุ่มเขานอนแล้วจ้ะเขาอยากอยู่บ้านกันแล้วจ้ะ แต่ว่ามันมีแสงแดดอยู่จักสิอยู่เฮ็ดหยังเนาะเพื่อนๆมันมันยังมีแสงแดดอยู่ข้างหลังแอด น่าสิบ่ค่อยเรียบมันเฒ่าแล้วเนาะ อัน เวลาอัน มีแสงแดดก็ไปเก็บไว้โลดเพื่อนๆ แบบว่า บางเที่ยมันก็บ่มีเนาะเบิ่งบ้านเฮาน่ะเขาประกาศว่าอาทิตย์หน้าสิมืดเด้เพื่อนๆอาจสิฝนสิตกหลายพายุสิล่มใส่เสาไฟเฮ้ออิหยังสักอย่างเนาะ มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะยังก็เตรียมเทียนเตรียมหยังไว้ใส่เนาะผู้ใดมีลูกน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะอันเทียนสำหรับจุดกลางค่ำกลางคืนเนาะ มันร้อนอยู่แล้วล่ะจ้ะเปิดแอร์เปิดหยังถ้าไฟมันดับมันคือสิดับหลายมื้อเพราะว่ามันสิฝนมันสิตกหนักพายุสิเข้าจังซี่นะ อืมบ่แม่นอีหยังดอก ก็ช่วยบอกเนาะบางเที่ยพอไปมาพี่น้องว่าโอ้มันบ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวสักสองสามชั่วโมงบ่แม่นสองสามชั่วโมงเด้อเพื่อนๆถ้าลมแห้งไฟ ไอ้ ไอ้เสาไฟฟ้าล้มไอ้ไม้ต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าอีหยังมันก็พวกที่เขาเป็นช่างเขาก็สิไปอัน ตัวสิตัดให้เฮาแล้วเด้อเพื่อนกับสองสามมื้อเพิ่นเด้อเพื่อนๆจ๋า อันคนที่มีลูกน้อยน่ะเตรียมไว้โลดเตรียมถ่านเตรียมหยังไว้หุงข้าวเนาะมันสิหุงข้าวบ่ได้อยู่เนาะมันบ่แม่นเป็นมื้อบางเที่ยมันล่มมันหมดมื้อหมดเว้นหมดคืนเป็นอาทิตย์เนาะ แต่อยู่เมืองนอกนี่เขาบ่ยากเด้เพื่อนๆถึงมันก็บ่มีที่ล่มทบทับอีหยังนั่นนะเพราะว่ามันบ่มีสายไฟระลงระนางคือบ้านเฮาเนาะ เขาเฮ็ดมาเขาก็ไอ้ย่างไปใต้ดินจากย่างไปหม้องใดเขาดอกมันบ่มีสายไฟอยู่ทางนำทางบ่มีอีหยังระนงระนาง ที่แกถ่ายให้เบิ่งก็มันก็บ่มีอยู่แล้วเนาะมันสิไปทับอีหยังล่ะเนาะ บ่ทับบ่ได้พู้นนั่นที่เฮ็ดไฟก็อยู่ในทะเลพู้น อืมมันบ่คือเมืองไทยเฮาเนาะเมืองไทยเฮามันแบบว่า สายไฟต่อสายอิหยังดอกระนงระนาง อืมบางเที่ยมันก็ช็อต อืม อืม อืมล่างแล้วค่ะ บอกเพื่อนๆไว้ซะละว่า เพื่อนๆอันยายบ่ได้กินแซ่เด้อทั้งน้องทั้งน้องก็ได้เนาะน้องบางเที่ย ยายเข้าไปเบิ่งคลิปกับเห็นน้องเว้ามากอะ ก็ยายก็เว้ากลับมาเบิ่งคลิปยายแอดเด้อ บางเที่ยมันบ่ได้แซ่บางเที่ยเฮาคนเฮาอยากเว้าแหมเพื่อนๆแบบอยากกินไปนำอยากเว้าไปนำเนาะ สักสิบนาทียี่สิบนาทีมันก็บ่เป็นหยังถ้าบ่เบิ่งกันก็บ่ต้องไปเว้าออก ฮู้อยู่ว่าเป็นช่องของไผของมันเนาะบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังจ้ะเนาะ เออเพราะว่าบางทีเฮาก็อยากเว้าแบบ ม่วนๆคลายเครียดแหมเพื่อนๆเฮ็ดไปเถอะ เนาะถ้าบ่เบิ่งก็บ่ต้องไปเว้ากันจั่งซี้นะยายแอดว่าจั่งซี้นะยายแอดบ่ได้ว่าเดะยายแอดเข้าไปเบิ่งน้องๆอยู่ยายแอดเข้าไปเบิ่งพี่ๆยายแอดเข้าไปเบิ่งเพื่อนๆอยู่มันสิมีรุ่นพี่ยายแอดอยู่บ่สิหกสิบ <laughs> ปีหน้าก็หกสิบแล้วเนาะ <laughs> มันสิรุ่นน้องรุ่นเดียวกันแล้วเนาะอืมนั่นล่ะบางเที่ยก็ปั๊มเปิ่มเป๋อๆนะคนเฒ่าก็อยากเว้าแหมเพื่อนๆเข้าใจบ่ บางเที่ยเฮ็ดคลิปน่ะก็อยากเว้า อืม บ่อยากเว้านิดๆหน่อยๆก็คือเด็กน้อยเสิร์นนั่นล่ะเพื่อนๆ บางเที่ยก็เออบางเที่ยเพื่อนๆก็ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะฟังกันได้เนาะเฮาก็แบ่งปันกันความสุขกันเนาะว่าว่า ถ้าเฮาว่าบ่แบ่งปันความสุขกันมันก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะโลกนี้ฮู้แต่มื้อนี้เด้ผู้อื่นเฮาบ่ฮู้เด้ มื้อนี้นอนแล้วเฮาตื่นขึ้นมาเฮายังดีใจเลยเฮาว่าเฮ้ยยังมีชีวิตอยู่ เออโลกนี้มันเปลี่ยนแล้วเด้เพื่อนเพื่อนเนาะเพราะฉะนั้นอย่าดราม่ากันเด้ออย่าแอดว่า เบิ่งตาประเทศไทยเฮาเป็นหยังเดี๋ยวเด้อ เมื่อเกินอาทิตย์หนึ่งหรอกแล้วเบิ่งน้ำสิท่วมใจท่วมหนึ่งแล้ว บ้านเฮาฝนตกแค่อาทิตย์เดียวนี่ก็เละหมดแล้วเพื่อนๆจักมันสิไหลไปทางใด ขนาดเมืองนอกก็ยังท่วมทุกทุกแห่งท่วมหมดจ้ะน้ำน่ะ ท่วม อังกฤษท่วมท่วมทั้งใต้ มีหม่องสิอยู่คือกัน เป็นหลายๆร้อยหลังคาคือกันทุกปี อเมริกาหม่องใดท่วมหมดจ้ะเพราะว่าน้ำมันมีทุกทีน้ำมันมาทุกทีน้ำมันบ่มามันบ่เข้าไผออกไผเด้นะมันไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นเนาะถ้าเบิ่งพายุมันเป็นตาย้านเนาะ แต่ว่าแย่อยู่นี่บ่เคยท่วม อืม บ่เคยท่วมได้เพื่อนๆ ต้องหันกินตำตำตำปลาแซลมอน มาจิ้มนี่ก็เท่านี้เด้อเพื่อนๆคำสุดท้าย